สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เกี่ยวข้องกับเกม Dead by Daylight ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแพท พี ที บี แปดจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ โดยเนื้อหาบางอย่างที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้เนี่ย บางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมในเซิร์ฟเวอร์หลักอีกหนึ่งครั้งนะครับ โดยอย่างแรกผมจะพูดถึงระบบการ Preview Item หรือเป็นการบรรยายลักษณะของไอเทมแต่ละอย่างว่า มันสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองครับ อย่างที่สองครับก็เป็นการปรับด่านชานเมืองย่อยยับ ซึ่งปรับให้ตัวด่านเนี่ยจากเดิมที่มันสว่างและเป็นสีแดง ก็ปรับให้มันเป็นโทนมืดไปเลยครับ แล้วก็มีการเพิ่มด่านใหม่ที่มีชื่อว่า Forgotten Ruin โดยภายในด่านเนี่ยก็จะคล้ายๆไอ้ด่านที่ผมเพิ่งพูดไปตะกี้นะครับ เพียงแต่ว่า Object หรือว่าสิ่งของในแบบเนี่ยมันจะน้อยลงกว่าปกติ แต่แลกกันเลยคือจะมีตัวปราสาทโผล่ขึ้นในแมป ซึ่งเราสามารถเข้าออกทางประตูปกติได้ ไม่สิ ต้องใช้คำว่าเข้าออกทางเอ่อ ตัวด้านข้างของปราสาทมากกว่า หรือเราสามารถเข้าทางประตูวาร์ปก็ได้เหมือนกันครับ โดยตัวปราสาทนะครับจะมีประตูวาร์ปสามจุด จุดแรกจะเป็นทางเข้าออก แล้วก็อีกสองจุดนะครับจะเป็นจุดวาร์ปที่จะโผล่ไปข้างนอก โดยจุดที่สองเนี่ยก็จะอยู่ในตัวปราสาท และจุดสุดท้ายนะครับจะอยู่ในห้องสมุด หรือเป็นห้องที่เราเห็นในตัวอย่าง Dungeon and Dragon นั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีกรงที่เอาไว้ขังสัตว์ประหลาดเหมือนในตัวอย่าง ดี แอล ซี อันนี้อีกด้วย คือแบบมันใช่เลยอ่ะ ส่วนที่สามครับจะเป็นการปรับกล่องเครื่องมือหรือ Tools Box ซึ่งกล่องเนี่ยจะถูกปรับในเรื่องของการทำลายตะขอครับ โดยแต่ละกล่องเนี่ยจะมีการปรับตามนี้เลยครับ เริ่มจากกล่องเครื่องมือสีเหลืองนะครับ ซึ่งจะเพิ่มความเร็วในการทำลายขึ้นจาก สิบ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ กล่องเครื่องมือช่างเครื่อง <laughs> ทำไมต้องมีเครื่องสองเครื่องวะ คืออันนี้นะครับปรับให้ ทำลายตะขอไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมเนี่ยที่มันลดความเร็วในการทำลายลง สิบเปอร์เซ็นต์ สามครับก็เป็นกล่องเครื่องมือเนื้อที่กว้าง ซึ่งจะเพิ่มเอฟเฟกต์ในการทำลายเข้ามา อันที่สี่ครับก็เป็นกล่องเครื่องมือวิศวกร ซึ่งปรับให้ทำลายตะขอไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากเดิมเนี่ย ที่ลดความเร็วในการทำลายลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กล่องที่ห้าครับ คือกล่องอันนี้เนี่ย มันถูกลดชาร์จลงจาก ยี่สิบสี่ เหลือ สิบแปด แต่ก็เพิ่มความเร็วในการทำลายขึ้นจาก ห้าสิบ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีกล่องอีกสามชิ้นครับ ซึ่งทั้งสามชิ้นเนี่ยเป็นกล่องที่ได้มาจากอีเวนต์ครับ โดยทั้งสามอย่างเนี่ยก็ถูกปรับเหมือนกันคือเพิ่มความสามารถในการทำลายให้ไวขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนที่สี่ครับก็เป็นการปรับสมดุลเหรอวะของ perk ทั้งแปดนะครับ โดย โดนกันฝั่งละสี่ครับ คือ sur สี่ killer สี่คนละครึ่ง ซึ่งผมจะเริ่มจากฝั่ง sur ก่อนนะครับ perk แรกเนี่ยก็เป็น perk เตรียมรับมือ คือเดิมทีนะครับ perk นี้เนี่ยเวลาที่เรา heal เพื่อนตอนล้มเสร็จเนี่ยทั้งเพื่อนและเราก็จะติดทนทานคนละสิบวินาที แต่ก็ปรับเปลี่ยนความสามารถใหม่ครับ ก็คือเพื่อนที่ถูก heal ขึ้นมาเนี่ยตอนล้มนะครับ เมื่อถูก heal ขึ้นมาเนี่ยจะวิ่งไวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีเลย ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับจะไม่ทำให้ติดหมดกำลัง รวมถึงจะไม่ทิ้งรอยเท้าตอนวิ่งนะครับ สองครับก็เป็น perk สวดหรือการภาวนาแมงมุมทอใยซึ่ง buff เวลาในการสวดครับให้ลดลงจาก สอง นาทีเหลือเพียง หนึ่ง นาทีหนำซ้ำนะครับ หากหยุดสวดกระทันหัน ชาร์จที่เกิดขึ้นจากการสวดเนี่ยจะไหลช้าลงด้วยครับ คือเดิมทีเนี่ยไอการไหลของที่ว่าเนี่ยมันจะไหลอยู่ที่อัตรา ยี่สิบ ชาร์จต่อวินาทีครับ แต่มันก็ปรับให้ลดลงเหลือเพียง หนึ่ง ชาร์จต่อวินาทีครับ perk ที่สามครับก็เป็นตัว perk ตัวประกอบสุดยอด perk ในการช่วยเพื่อนครับ ซึ่ง nerf speed ลงจาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ sur ก็ติดหมดกำลังแค่ ยี่สิบ วินาทีจากเดิม สี่สิบ วิครับ perk ที่สี่ครับก็เป็นสุดยอด perk กัน killer ซ้ำอย่างแทงหลังหรือการโจมตีเด็ดขาดครับ ซึ่งลดเวลาในการ stun killer ลงจาก ห้า วิเหลือเพียง สี่ วิครับ แค่นี้ครับ คือ สาม วิก็น้อยไป ห้า วิก็เยอะไป เอาแม่งตรงกลางเลยครับ สี่ วิ แค่นี้เลย จบ ต่อมาครับก็เป็น perk killer อีก สี่ perk ครับ ซึ่งโดน nerf ทั้งหมด ไม่มีแม้แต่จะ buff มาอันเดียวครับ โคตรเศร้าเลย perk แรกครับก็เป็น perk ล็อกมรณะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยมันจะล็อกเครื่องที่ปั่นได้เยอะสุด สามสิบ วิ ก็ลดลงเหลือ ยี่สิบห้า วิครับ ก็เอาออกไป ห้า วิ Perk สองครับก็เป็นอ้อมกอดของความกลัว perk meta น้องใหม่ ซึ่งเป็น meta ที่เรียกว่าดีเกินไปครับ จนเขาเนี่ยต้องหาเรื่อง nerf ครับ คือจากเดิมนะครับ perk นี้อ่ะตอนที่แขวนเซอร์สามครั้งแรกเนี่ย มันจะล็อกเครื่องทั้ง map สิบสองวินะครับ ก็ปรับลดลงเหลือสิบวิ หายไป ครั้งละสองวิ สองคูณสามก็หกวินาทีครับ Perk ที่สามครับก็เป็นป๊อปหรือเพลงกล่อมเด็ก ซึ่งมึงโดน nerf อีกแล้วครับ คือตอนนี้นะครับมันทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความคืบหน้าปัจจุบัน ก็ nerf ลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายที่เฮ่สุดนะครับก็คือตะขอหายนะ เสียงประสานของความเจ็บปวด คือที่เจ็บปวดเนี่ยไม่ใช่เซอร์นะครับ killer เนี่ยเจ็บปวด คือปัจจุบันเนี่ย เขา perk นี้เนี่ยจะทำ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแขวนปุ๊บหักออกเลย ยี่สิบห้าเปอร์ ก็ลดลงเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์ครับ ส่วนสุดท้ายครับก็เป็นการปรับ balance ฆาตกรทั้งห้าตัวครับ เริ่มจากเจ้าชักกี้หรือว่ากู๊ดกายก่อนเลย คือชักกี้เนี่ยปรับมาให้มุดไม้ได้แค่ตอนพุ่งหันเตาครับ ย้ำนะครับ แค่ตอนพุ่งหันเตาเท่านั้น ตอนที่มัน stealth เนี่ย มันไม่สามารถมุดได้ได้นะครับ มันทำได้แค่ทำลายไม้แทน แล้วก็ cooldown ของชักกี้เนี่ย ลดลงจาก สิบแปด วิ เหลือเพียง สิบสอง วิ แล้วก็เวลาในการมุดไม้นะครับ ไวขึ้นจาก หนึ่งจุดสี่ วิ เหลือ หนึ่งจุดสาม วิครับ แล้วก็มีการปรับ add-on ของชักกี้อีก สี่ ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกเนี่ย มันจะลดเสียงหัวใจ แปด เมตร เมื่อ skill cooldown ครับ จากเดิมที่มันลดแค่ สี่ เมตร แล้วก็ add-on ม่วงที่เป็นตะปูเนี่ย ก็โดน nerf เวลา stealth ครับ จากเดิมเนี่ยที่เพิ่ม ห้า วิ ก็เพิ่มแค่แค่ สาม วิ อันต่อมาครับก็เป็น add-on เขียว คืออันเนี้ยมันเพิ่มระยะในการมองเห็นเซอร์ แต่ก็ nerf เวลาลงครับ แล้วก็ add-on แดงครับ หมวกแดงเนี่ย เป็นตาต้อยนะ คือการวิ่งเต้นมุดไม้นะครับ จะทำลายไม้ทันที แล้วก็ไม่ทำให้ชักกี้เนี่ย ออกจาก โหมด Hidey Hole ด้วย จากเดิมเนี่ยที่มันบังคับออกครับ ตัวที่สองครับก็เป็น Cannibal หรือว่าไอหยอยครับ ซึ่งปรับระยะการชนสิ่งกีดขวางเนี่ยไอการตรวจจับเนี่ยให้ลดลงเหลือเพียง สิบ เซน แล้วก็เวลาในการเกรี้ยวกราดหรืออาละวาดเนี่ยเมื่อเลื่อยชนวัตถุเนี่ยลดลงจาก ห้า วิเหลือ สาม วิ นอกจากนี้นะครับ เวลาในการปาดเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นเป็น สองจุดห้า วินาทีอีกด้วยครับ จากเดิมเนี่ยการปาดครั้งหนึ่งอ่ะจะใช้เวลาแค่สองวินาที แล้วก็ตอนเดินปาดเลื่อยเนี่ย speed จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดสามห้า เมตรต่อวินาทีครับ แล้วก็ปรับ add-on อีก หก ชิ้นนะครับ คือด้วยความที่ หย่อยเนี่ยปรับในเรื่องของ base kit ในเรื่องของการแบบเออใช้ เลื่อยอะปาดนานขึ้น แล้วก็เกรี้ยวกราดน้อยลงเนี่ย add-on ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะโดน nerf ลงครับ ก็คือเหมือนเอา เอ่อ buff ของ add-on เนี่ยไป buff skill พื้นฐานของหยอยแทนครับ ตามนี้เลย ตัวที่สามครับ The Bite อีกแล้ว ซึ่งปรับ add-on อีกแล้วครับ คือ คือตั้งแต่ปรับ balance The Bite มาเนี่ย คือมึงโดนปรับมาหลายรอบมากนะ ไม่รู้ว่ามันเก่งเกินไปหรือมันกากเกินไป คือ add-on คือ The Bite นะครับ โดนปรับในเรื่องของ add-on แดงครับ ซึ่งเป็นแดงคู่ ตามนี้เลยครับ ไม่พูดเยอะครับ คือ คือแบบขอโทษนะ คือเดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวก็ buff เดี๋ยวก็ nerf เดี๋ยวก็ rework เดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมเองก็ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เพราะด้วยความที่ผมเนี่ย อาจจะไม่ได้เล่น The Bite หลักด้วยแหละครับ ก็คืออาจจะไม่ค่อยเล่นเป็นหลักด้วยแหละ ก็เลยไม่รู้ แต่ที่แน่ครับคือมึงปรับเยอะมาก ปรับหลายรอบด้วย ตัวที่สี่ครับก็เป็น The Mastermind หรือ Albert Wesker นะครับ ไม่ใช่ Albert Einstein คือตอนที่เซอร์ติดเชื้อของเวสเกอร์แบบเต็มขั้นนะครับ เซอร์จะติด debuff เคลื่อนที่ช้าเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิม แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซอร์ที่ติดเชื้อนะครับ หากถูกแขวนตะขอ เซอร์คนดังกล่าวเนี่ยจะมีอัตราการติดเชื้อเหลือเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมบอกเลยนะ น้อยมาก น้อยแบบขอโทษนะ น้อยชิบหายเลยอ่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับก็คือลุงปืนหรือ The Dead Slinger ครับ โดยปรับให้เวลาในการติด stun หลังจากเซอร์หลุดจากโซ่เนี่ยเหลือเพียง สองจุดเจ็ด วินาที และความเร็วตอนที่ดึงเซอร์กลับมานะครับ จะเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดเจ็ดหก เมตรต่อวินาที และความเร็วตอนเดินชัก ปืน ไวขึ้นเป็น สามจุดศูนย์แปด เมตรต่อวินาทีครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยการปรับ add-on ของลุงปืนทั้งสี่นะครับ ตามนี้เลย คือด้วยความที่เขาปรับ skill พื้นฐานของลุงปืนเนี่ย เขาเลยไป nerf add-on ที่มันเกี่ยวข้องนะครับ ทั้งเอ่อเวลาในการ stun เมื่อเซอร์ดิ้นหลุด แล้วก็ความเร็วตอนดึงโซ่กลับ อีกด้วยครับ ใช่ครับ สองอย่างครับ สองอย่างสี่ add-on ตามนี้เลย ก็จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาการปรับ patch แปดจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ แต่ยังเป็น พี ที บี อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตอนเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ย มันจะมีการปรับยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด sub ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ